สวัสดีครับผมช่างนัทนะครับจาก Phoenix Siam Salon นะครับวันนี้เราจะมาทำสีให้คุณลูกค้าโดยการที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ Lolane TriplePlex นะครับผสมลงไปในสี โดยที่วันนี้เราจะไม่ได้ทำ stand alone นะครับเนื่องจากเป็นการประหยัดเวลา ไปในตัวโดยการทำสีนี้จะช่วยในการบำรุงเชื่อมต่อบอลผม ให้เข้าไปทำให้ผมคุณลูกค้าสีสวยสุขภาพดีแล้วแข็งแรงขึ้นครับเดี๋ยวผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ตามไปดูเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำสีและ Triple Plex เบอร์ 1 และเบอร์ 2 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผมดูมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงแล้วก็เงางามมีน้ำหนักครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการดูแลผมให้สวยและมีสุขภาพที่ดีนะครับอย่างต่อเนื่องผมแนะนำเป็น Lolane TriplePlex เบอร์ 3 ซึ่งจะทำให้ผมนุ่ม เรียบแล้วก็มีน้ำหนักกว่าเดิมครับ